ดูนี่ ขบอีกแล้วเนี่ย เหมือนจะขบเลยนะเนี่ยเนาะ โอ้ดูหนัง
หนังเยอะมาก
โอ้พี่ นิดนึงนะ อือหือ สิบสาม ดึงหนังจนเป็นแผลนะเนี่ย
อืม บางทีมันมาแล้ว
มันคันใช่ไหม
บางทีมันออกมาไง
มันคันด้วย
พอมันออกมาปุ๊บนิดนึงอะดึงละ
อืมมันคันด้วยใช่ไหมพี่
อืม
เพราะว่าดูแล้วมันก็น่าคันอ่ะดูดิ เห็นไหมพอตุ๊กตัดแล้วเนียนเลยเห็นไหม
มันเชื้อ
มันก็น่าแบบไอ้นั่นแหละมันก็น่าคันแหละเนี่ย เพราะมันเป็นหนังเป็นเสี้ยนแข็งๆด้วยเราไปทิ่มเนื้อแบบเนื้อบวมๆเห็นไหม
อือฮึ อือฮึ
เบาบวมหน่อยพอตัดหนังออกแล้วก็เบาบวมหน่อย
ลง
โอ้ยดูสินิ้วเดียวนะเนี่ยหนัง นิดนึงนะพี่คะ
วันนี้เขาบวชกันนี่มีงานบวช
โอ้
เยอะมาก
<laughs> ดูสภาพ
อืม
ดูสภาพยังไม่ตัดกับตัดแล้วดู <laughs> สภาพเมื่อกี้ที่แบบว่า ยังไม่ตัด พอตัดแล้วดูค่อยเป็นนิ้วขึ้นมาหน่อยใช่ไหมพี่
อืมอืม
<laughs> ดู
เนาะเป็นนิ้วขึ้นมา
เห็นไหมหายบวมขึ้นเป็นนิ้วขึ้นมาหน่อย